เหมือน Alien Predator ที่มันแยกเขี้ยวออกมา
ใช่ครับ
นี่ ท่อคอฟูเลยใช่ไหมพี่
คอฟูครับแต่ว่าตัวคอเป็นงานไทยครับผมท่อเป็น Yoshimura นะครับ R11
ท่อ โอ้โห
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Toca el piso con mi bom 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 bom. Quiero tu golpe, dame duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม Z900 โฉมล่าสุดนะครับ นี่เลย สีน้ำเงินนะครับ ดูท่อนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ เจ้าของรถให้มาให้ข้อมูลนะครับ รีวิวในส่วนอะไรต่างๆของ Z900 นะครับ สวัสดีครับพี่แพทสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับพี่แพทเป็นเจ้าของรถ Z900 ใช่ไหมครับพี่
ตัวนี้เป็นตัว SE เลยครับซึ่ง
ตัวนี้เป็นครับ
จะแพงกว่าตัวธรรมดาวัน20,000กว่าบาท
ครับ
ครับตัวนี้ก็ราคาที่465,000ครับ
โอ้ 465,000
ซึ่งก็จะได้ของที่ต่างจากตัวธรรมดาก็จะมีเพิ่มเข้ามาเช่นชิวหน้าจะเป็นตัวสูงขึ้น
ชิวหน้า
แล้วก็
ครับ
มีปลั๊กที่ชาร์จนะครับ
ชาร์จแบต USB ใช่ไหมพี่ขอดูหน่อยนะครับ
มีที่ชาร์จแบตครับ มันจะเป็นเหมือนของรถยนต์นะเป็น
อ๋อ เป็นปลั๊กจุดบุหรี่
ปลั๊กจุดบุหรี่ครับใช่ครับ แล้วก็จะมีเพิ่มมาก็กันล้มข้างนะครับ แล้วก็กันล้มล้อหน้า
อ๋อ
แล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำให้ด้วย
โอ้ตัวนี้คือแต่งมาจากศูนย์เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับนี่ได้มาจากศูนย์เลย
ท่อคอฟูเลยใช่ไหมพี่
คอฟูครับ แต่ว่าตัวคอเป็นงานไทยครับผม
อ๋องานไทย แต่ว่างานไทยเป็นไทเทเนียมเนาะ
ครับ เป็นสแตนเลสครับผม
สแตนเลสโอ้ทำไมมันออกลุ้งสวยจังเลย
แต่พอดีออกรุ้งเพราะอาจจะความร้อนเองมันขึ้นลงได้เอง
อ๋อ อู้สแตนเลสออกสีลุ้งสวยมาก
เกิด
ถ้าเป็นไทเทนี่สวยงามเลยนะนี่เนาะแต่ก็มีดำอยู่บ้าง
ครับผม
เท่าไหร่ครับพี่
ตัว
ตัวคอ header ครับ
คอ 5,500ครับผม
5,500ได้แค่ถึงตัวนี้เนาะ
ถึง
ถึงตัด slip-on
ใช่ครับผม
ตัวท่อล่ะครับ
ท่อเป็น Yoshimura นะครับ R11
ท่อ Yoshimura R11 นะครับ ตัวนี้มากับรถจากศูนย์เลยไหมครับ
ไม่ครับนี่ใส่ต่างหากมาใส่ทีหลัง
เนาะใส่ต่างหาก เท่าไหร่ครับพี่ ท่อชุดนี้
ตัวปลายนะเป็นแต่ว่าตัวปลายพอดีได้เป็นมือสองมา
มือสองมาอ๋อสภาพ
ครับผมประมาณหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ครับ
อ๋อ ทีเด็ดของตัวโฉมล่าสุดเลยพี่ ก็จะเป็นหน้าจอเนาะ
ล่าสุด ให้ดูนะครับ
หน้าจอเป็นตัวทีเด็ดเลยครับ
เป็นหน้าจอดิจิตอลครับ
หน้าจอดิจิตอลแล้วนะครับโฉมนี้ โอ้โห
จอสีครับ
คาวาซาบิ โอ้โห ทรงคล้ายๆ H2
ครับซึ่งตัว
คล้ายๆไหมพี่
คาวาซากิในเหมือนว่า generation ใหม่เขาจะใช้จอแบบนี้หมดกันหมดแล้วครับ
อ๋อเป็นจอเหมือนกันหมด
ตั้งแต่ 650ขึ้นมา
ครับ
ก็จะเป็นจออย่างนี้หมดแล้ว
จอแบบนี้หมดเลยนะครับ
ครับ
มีลูกเล่นอะไรอีกไหมครับพี่
ก็ส่วนที่ต่างจากโฉม Z900 โฉมที่แล้วนะฮะโฉมเก่าก็คือจะมีโหมดเพิ่มเข้ามา
ครับ ครับ
มันจะมี
อันนี้
เป็นโหมดรถ ทั้งหมดจะมีอยู่4โหมดนะครับ
Road Sport
มีสปอร์ตแล้วเรามาตามไปดูรถ
Sport Road
แล้วก็ rain นะครับอีกโหมดหนึ่งเป็น
Rain
rain นะครับ แล้วก็เป็น โหมดสุดท้ายโหมดที่ 4 เป็นไรเดอร์อันนี้เราสามารถปรับได้เองครับ
ไรเดอร์
จะมี power เป็น
อ๋อ
L นี่คือ low ครับ จะมี
ครับ
L กับ F ก็คือเป็นโหมด full แล้วก็
อ๋อ
traction control จะ มี 3 ระดับครับ
traction control 3ระดับ
ซึ่งในโหมดไรเดอร์เราจะสามารถปรับก็ได้ว่า
ครับ
ปิด traction control ก็ได้
ครับ
ครับผม
อ๋อมี traction control มีโหมดการขับขี่นะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็พี่ก็ตั้งไว้ตามนี้เนาะ
ครับ
L แล้วก็ traction 2
ปกติจะไม่ได้ นี่ครับ
ปกติขี่โหมดไหนครับพี่
ปกติผมก็ใช้โหมดรถนะครับ
โหมด road
โหมดรถ ถ้าอยากประหยัดหน่อยก็สามารถใช้โหมด rain ได้ เพราะว่า
อ๋อ
โหมด rain เขาจะตั้งมาเป็น power จะเป็น low ครับ
ครับ
power จะเป็น low จะใช้ แรงม้าลดลงเหลือประมาณ 60%
ลดทอนแรงม้านั่นเองตัวนี้คือเต็มประสิทธิภาพใช่ไหมครับพี่
ถ้าเป็นรถก็คือ ถ้าเป็นสปอร์ตจะเป็นเต็มประสิทธิภาพครับ
ตัว road อ๋อตัว road ลองมา
รถก็จะรองลงมา สปอร์ตก็คือใช้ประสิทธิภาพที่สูงสุด
ก็ข้อดีคือแรง
ครับ แต่ traction จะยังเปิดอยู่ว่าเป็นระดับหนึ่ง
แล้วก็ ครับ
ถ้าเราต้องการปิด
อ๋อ
traction control เป็นศูนย์ไปเลยก็ต้องไปใช้โหมดไรเดอร์
ครับ
ครับผม
ทีเด็ดเลยนะครับ Z900 SE โฉมล่าสุดนี่นะครับก็ นี่นะครับที่ว่าเปลี่ยนไปใหม่เนาะไฟตาผมว่ามันดุกว่าโฉมเก่านะพี่
ใช่ครับ ครับผม
ดุมากแล้วก็มันเหมือนแบบว่ามีเขี้ยวเหมือนแบบ
มีเขี้ยว
เขาเรียกว่าเหมือนเอเลี่ยน Predator ที่มันแยกเขี้ยวออกมา
ใช่ครับเป็นเขี้ยวลงมา
ใช่ครับเป็นเขี้ยวสวยมากครับไฟ LED นะครับ พี่ถ้าบิดกุญแจมีไฟขึ้นไหมพี่
ต้องสตาร์ทครับผม
อ๋อต้องสตาร์ทเหรอครับ
แต่หน้าเป็น LED นะครับ
นี่ไฟหน้า LED นะครับ นี่ถ้าไฟสูงเหรอครับพี่
ไฟสูงจะอยู่ด้านล่างนะครับ
ครับ อ๋อมันจะส่องข้างล่างแต่ว่าอ๋อ มันจะส่องข้างล่าง อันนี้เสียงท่อเดินเบานะครับ หอบนิดๆนะครับ แต่ละโหมดเสียงท่อต่างกันไหมครับพี่
ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เนาะ เสียงท่อเดินเบานะครับ ขอฟังเสียงจังหวะเบิ้ลนิดๆหน่อยพี่
ครับก็
โอ้โห โอ้โห โอ้โหพอแล้วครับพี่เกรงใจชาวบ้านครับขอบคุณมากครับ โอ้พอหอมปากหอมคอนะครับเพื่อนๆเสียงท่อนะครับคอฟู Yoshimura R11 นะครับทีเด็ดนะครับตัวนี้เห็นขับเข้ามาใน มาเจอกันครั้งแรกนะครับเด่นมากสวยเด่นมากพี่เหลืออีกอย่างหนึ่งก็พี่โช้คหน้าสีทองครับมายังไงครับนี่
จริงๆ wrap สติกเกอร์นะครับผม
โอ้ ปกติสีอะไรครับ
ของเดิมจากศูนย์เป็นสีดำครับผม
สีดำนะครับ นี่ก็มาแรปสติกเกอร์เนาะ
แต่ถ้าเป็นโฉมเก่ามันจะเป็นสีทอง
อ๋อตัว SE เป็นสีทองมาเลย
ใช่ถ้าโฉมเป็นโฉมเก่าแต่พอเป็นโฉมใหม่มาก็ให้เป็นสีดำมา
อ๋อ
ก็เลยต้องไป wrap คืน
อันนี้ทำมาเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ครับ
แรปโชคครับ
ที่ wrap นี่ทำเองครับผม
อ๋อ
คือสั่งสติกเกอร์มา wrap เอง
สั่งสติกเกอร์มาแรปเองเหมือนรถผมมารถผมแรปเองเหมือนกัน สุดยอดนะครับ Z900 SE โฉมปัจจุบันนะครับที่ขายอยู่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็อะไหล่แต่ง Z900 นะครับของพี่แพทก็ประมาณนี้นะครับ หากใครอยากติดตาม Z900 คันนี้เพิ่มเติมสามารถติดตามพี่แพทได้ทางช่องทางไหนบ้างครับพี่
ก็ตอนนี้กำลังทำช่อง YouTube นะครับกำลังเริ่มทำ
ครับ
ช่องที่ว่าตากล้อง Biker ครับจะทำเกี่ยวกับการเดินทาง
อ๋อ
ขี่รถขี่มอเตอร์ไซค์เดินทางท่องเที่ยวครับแล้วก็จะมีการเกี่ยวกับการถ่ายรูปด้วยส่วนตัวเป็นคนชอบการถ่ายรูปด้วยครับ
ท่องเที่ยว ครับ ครับ ครับพี่ ผมจะแปะลิงก์ช่องพี่แพทไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ Facebook อะไรนะครับพี่
Facebook ก็เป็นชื่อเดียวกันครับผมตากล้องไบเกอร์เหมือนกัน
อ๋อตากล้อง Biker เป็นเพจหรือเป็นส่วนตัวครับ
เป็นเฟซส่วนตัวเลยครับ
เป็นเฟซส่วนตัวนะครับ ก็ติดตามได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับพี่แพทนะครับ Z900 โฉมปัจจุบันนะครับ เป็น SE โฉม 2020 นั่นเองนะครับเพื่อน โอเคครับ ก็หากใครชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่อง Bigbike Story ด้วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องตากล้อง Biker ด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับช่องพี่แพทนะครับแล้วก็กำลังจะเปิดช่องใหม่เนาะพี่เนาะก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่แพทขอลาเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ